สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราอยู่กันในแปลง Win & Sons Smart Farm นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นแปลงทุเรียน พันหมอนทองนะครับวันนี้ EP นี้ก็ จะพาพวกเราทุกคนมาดูนะครับกระบวนการ เตรียม ความพร้อมสำหรับ รับมือสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะ หน้าแล้งนะครับหน้าแล้ง ในแปลงของเราได้ทำการเพิ่มนะครับเพิ่มหัวพ่นหมอกนะครับหัวพ่นหมอกเพื่อรักษาความชื้นสัมผัส ในชั้นบรรยากาศหรือว่ารักษาปริมาณน้ำ ที่มีอยู่ในอากาศนะครับโดยการติดตั้ง หัวพ่นหมอกนะครับตัวนี้ เราทำการติดตั้ง ทุกแถวเลยนะครับทุกแถวระยะห่างก็ประมาณ9 เมตรนะครับ9 เมตรซึ่งถือว่า ไม่ชิดหรือว่าไม่ห่างมาก ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับลักษณะว่า หลังจากที่เราเปิด หัวพ่นหมอกแล้วเนี่ย จริงๆหัวพ่นหมอกตัวนี้มันสามารถปรับ ความละเอียดของละอองน้ำได้นะครับ ตัวนี้ก็ให้ดู วิธีการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับหน้าแล้งนะครับ ในปีถัดไปหรือว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าฝนทิ้งช่วง นะครับฝนทิ้งช่วงนาน นะครับ โดยที่ <coughs> ช่วงนี้ก็ยังไม่มีฝนนะครับ เพิ่งมีมาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ2 วันที่แล้วแต่ว่าก็ยังปริมาณ ก็ไม่ถือว่า หนักมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นการ ติดตั้งหัวพ่นหมอกเพื่อเพิ่ม ความชื้น สัมผัสนะครับเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสใน ชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอสภาพอากาศที่แล้งแล้วก็ปริมาณความชื้นสัมผัสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสในแปลงเนี่ย น้อยมากนะครับน้อยกว่า 40% นะครับ ดังนั้น นอกจากที่เราปลูก พืชพี่เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะกล้วยเนี่ยกล้วยไข่เนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยงคอยช่วยเพิ่ม ความชื้น สัมผัสในชั้นบรรยากาศเนี่ย เราก็จำเป็นต้องเตรียม ติดตั้งนะครับติดตั้ง หัวพ่นหมอกซึ่งหัวพ่นหมอกตัวนี้ก็จะเป็นหัว มินิสปริงเกอร์หัวทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีวาล์ว นะครับมีเกจวาล์วประตูน้ำ ทุกตัวนะครับตอนนี้เราเปิดมาสักประมาณสัก 3-4 นาที ตอนนี้ก็อากาศเย็นเลย อากาศเริ่มสังเกตได้ชัดว่า จากแดดร้อนๆเนี่ยอากาศก็จะ ชื้นขึ้นนะครับ ปกติก็ ความชื้นสัมผัสในอากาศ ช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเช้าก็จะเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ช่วงเที่ยงเนี่ย ช่วงเที่ยงอากาศแห้งเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสในอากาศก็จะน้อย เนี่ยเพื่อนๆดู นะครับดูลักษณะ หัวพ่นหมอกอันนี้ เราก็ติดตั้งแบบนี้เป็นถาวรเลย ติดตั้งเป็นการถาวรไปเลยนะครับสำหรับหัวพ่นหมอก ก็ <coughs> เราติดตั้งทุกแปลงนะ ทั่วทุกแปลงพอดี ลูกน้องได้มาช่วยกันติดตั้งนะครับ คอยปรับนะครับคอยปรับหัว นะครับซึ่งหัวตัวนี้เราสามารถถอดได้ซึ่งเพื่อนๆดูแรงดันน้ำก็เพียงพอนะครับเราใช้ปั๊มสูบ ดันน้ำขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ การรักษาความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับซึ่ง ถ้าจะดีเนี่ยเราต้องติดตั้งระยะ ถี่กว่านี้แต่ว่าผม เรา เดินท่อไว้ นะครับเผื่ออนาคตที่เราจะขยาย หรือว่าเพิ่มความถี่ นะครับ ซึ่งทุเรียนเนี่ยจะเป็นพืชป่านะครับพืชป่าซึ่ง ต้องการ ความชื้นนะครับความชื้นสัมผัสหรือว่าปริมาณน้ำในชั้นบรรยากาศเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมาะสมและก็พืช สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ อันนี้ พอกระแสลมพัดเนี่ย ละอองน้ำนะครับละอองน้ำก็จะ กระจัดกระจายทั่วทั้งแปลงเลยนะครับถือว่าโอเคเลยเพื่อนๆ นะครับถือว่าโอเคเลย อันนี้เราติดตั้งไว้ทั้งหมด54หัว เป็น หัว มินิสปริงเกอร์ตัวหัวทองเหลืองนะครับ ขนาด 1/2 นิ้วหรือว่า4หุ่นนั่นเองแล้วก็ความสูง ของเสานะครับ เราเผื่อความสูงเอาไว้2เมตรนะครับ2เมตรถ้าเกิดอนาคตต้นไม้หรือว่าต้นทุเรียนเราโตขึ้นเนี่ยเราจะได้ ไม่ต้องเสียเวลาในการ ไปต่อความสูงอันนี้เราทำ รองรับไปเลยนะครับรองรับซึ่งอากาศตอนเที่ยงเนี่ย จำเป็นมากนะครับที่ต้องเพิ่ม ความชื้นสัมผัสในชั้นบรรยากาศให้ กับต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้ของเรานะครับ อย่างน้อย ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็ยังช่วย บรรเทาและก็ช่วยให้ ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับซึ่ง นอกจากเราเพิ่ม หัว ตัว หัวพ่นหมอกแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการ ปรับปรุงนะครับปรับปรุงระบบน้ำนะครับโดยการเพิ่ม หัวมินิสปริงเกอร์เพื่อมาจ่ายน้ำในแถว ทุเรียนที่เราปลูกเพิ่มนะครับ ซึ่ง เราปลูกกลุ่มละ3ต้นนะครับกลุ่มละ3ต้นเลยนะครับแล้วก็เราเพิ่มหัวสเปรย์โดยใช้มินิสปริงเกอร์ นะครับ ต้นละ2หัวเลยนะครับส่วน ต้นคู่ตัวนี้เราก็ใช้เป็นหัว มินิสปริงเกอร์ รุ่นนี้แล้วก็มาขยายรูนะครับขยายรูขนาด 2.4 มิล นะครับขยายรู เดี๋ยวเราจะแก้ไข ตัวหัวดูดนะครับตัวนั้นด้วย ใช้ใส่ตัวกรองน้ำนะครับ ตัว strainer เพื่อ ป้องกันไม่ให้ <coughs> ฝุ่นเศษไม้หรือว่า เศษโคลนเศษดินปนมากับ ท่อน้ำทำให้ หัวมินิสปริงเกอร์หรือว่าหัว พ่นหมอกเกิดการอุดตันได้ นะครับ ถือว่า โอเคเลยเพื่อนๆนะครับอากาศเย็นชื้นเลย เย็นชื้น ทำงานกลางแดดได้สบายเลยนะครับ อันนี้เราเพิ่มนะครับเพิ่ม หัวแล้วก็ ให้ปริมาณน้ำที่เพียงพอนะครับ สังเกตดูนะครับ ต้นทุเรียนในช่วงหน้าแล้งนะครับสำหรับในแปลงเราก็ มีการลัดยอดนะครับมีการลัดยอด อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้สีใบอาจจะ สีอาจจะไม่ได้เขียวสด เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็เรา ช่วงนั้น พอเราปลูก แถวที่3เพิ่มเนี่ย ทำให้เราต้องแบ่งน้ำไปจ่าย แถวที่3ทำให้ <coughs> ปริมาณน้ำอาจจะ น้อยลงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมุมนี้ ถือว่าอากาศเย็นมากนะครับอากาศเย็น เย็นดี ถือว่า work เลยเพื่อนๆนะครับ ถือว่า รองรับอนาคตไว้สำหรับ สภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เที่ยงนะครับตอนที่ ความชื้นสัมผัสในอากาศ ต่ำๆนะครับไม่ถึง 40% เราก็สามารถ เปิดหัวพ่นหมอก ให้ทำงานนะครับ สัก30นาทีผมว่าน่าจะ โอเคเลยตอนนี้ลมเย็นลมเย็นเลย พัดลองน้ำที่เราเปิด นะครับ ซึ่งความสูงเพียงพอเลยเพื่อนๆต่อไปทุเรียนเราโตขึ้นนะครับจะ4เมตร5เมตรเนี่ยอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของความสูงของต้นทุเรียนโตเนี่ย ก็ยัง ไม่ต้องไปเสียเวลามาก ถึงแม้เราจะเพิ่ม อีก1เมตรเราก็แค่ใส่ ข้อต่อแล้วก็ต่อตัวความสูงขึ้นไปนะครับ เป็น3เมตรอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของความสูงต้นทุเรียน แล้วแต่ว่าเราจะ จำกัดความสูง จำกัดทรงพุ่มอยู่ที่กี่เมตรนะครับ แล้วแต่แต่ละแปลงเลยนะครับ ก็สังเกตดูพัฒนาการของต้นทุเรียน นะครับต้นทุเรียนก็ ถือว่ามีพัฒนาการที่ดี แล้วก็ เรามาเพิ่ม แก้ไข ระบบจ่ายน้ำเพิ่มเติมนะครับโดยเดินเมนใหม่แล้วก็เพิ่มหัวมินิสปริงเกอร์ เข้าไปนะครับเพื่อ ให้ ต้นทุเรียนได้ปริมาณน้ำในปริมาณที่เหมาะสมและก็เพียงพอนะครับตอนนี้อากาศเย็นสบายเลยนะครับไม่ร้อนอบอ้าวแล้ว ถือว่า มีตัวช่วยที่ดีมากอันนี้คือต่อไปผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ การทำ สวนนะครับเพราะว่า ความชื้น สัมผัสในอากาศหน้าแล้งนี่น้อยมากๆน้อยมากๆนะครับ วัดดูเนี่ยไม่ถึง 40% ซึ่งถือว่าวิกฤตเหมือนกันนะครับต้นไม้นี่สงสารมากนะครับโชคดีที่ว่า ปริมาณน้ำ เรามีการสูบ จากในคลองมาสต็อกไว้ในบ่อแล้วก็ ปั๊มขึ้นมาจ่ายกับต้นทุเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่า เป็นทิศทางที่ดีสำหรับ การเตรียมเครื่องมือไว้รองรับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในอนาคตนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลย เดี๋ยว วันนี้เราก็จะ <coughs> ทำการใส่ปุ๋ยนะครับซึ่งในแปลงเราใช้อินทรีย์เคมีนะครับพวก633 846พวกนั้นนะครับใช้อินทรีย์เคมีแล้วก็มีการปรับปรุงดิน นะครับมีการปรับปรุงดินซึ่ง <coughs> เราปรับปรุงดิน ทุกๆ4 เดือนเหมือนกันในแปลงนะครับ ทุกๆ4 เดือน ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณรอบทรงพุ่มก็จะมี การพรวนดินแล้วก็มีการเติมผงโดโลไมต์แล้วก็มีการเติม ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดนะครับแล้วก็มีขี้วัวหมักที่เราหมักไว้ นะครับหมักไว้แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี นะครับอินทรีย์เคมีตอนนี้ คุณน้องกำลังไล่ปรับ นะครับปรับ แล้วก็ คอยตรวจดูว่ามีอาการตันไหมสังเกตดูแรงดันน้ำนะเพื่อนๆ แรงดันน้ำเพียงพอนะครับ ซึ่งหัว ตัวมินิสปริงเกอร์เราไม่ได้ถอดต่อกาวนะครับเอาไว้สำหรับเผื่อถอดเผื่อ ซ่อมบำรุงเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคนะช่างเชิดโอเคเย็นไหมสบายเลยนะ work มากเลยเปียกนะเย็นฮะ เปียกตัวเปียกเลย ก็ตอนนี้เนี่ยกระแสลมเย็นนะเชิดนะ กระแสลมเย็นเรา เปิดไปทำงานไปสบายเลยตอนนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามีการ ใส่ตัวกรองเพื่อป้องกันการอุดตันนะครับ ตรงท่อดูดนะครับ ละอองน้ำพัดมา ตอนนี้ละอองน้ำพัดมาแบบดีมากๆดีมากๆ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เพื่อนๆดูละอองน้ำขาว โพลนไปทั้ง แปลงเลย ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจำท่อเมน ฮะ ใช่ใช่ ระยะรัศมีมันใกล้เคียงไหมชนไหมที่เชิดยืนตรงกลางถึงไหม เกือบถึงเหมือนกันนะต่อไปถ้าเกิดเราจะเพิ่มความถี่ก็ใส่ได้ ตอนนี้เราใส่ระยะประมาณ9เมตรนะครับ9เมตร 9 เมตรต่อตัว ก็สับหว่างระหว่างแถวทุเรียนเลยเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันว่าน้ำลด ลงแค่ไหน ซึ่ง โซนนี้เราก็ติดตั้งไว้หมดแล้วเหมือนกันนะครับติดตั้งไว้หมดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราจำ เมน เข้า แล้วก็ เทส ตัว หัว พ่นหมอกได้เลยนะครับ โอเค ปั๊มก็ทำงานปกติแล้วก็ปริมาณน้ำก็ถือว่าไม่สิ้นเปลืองเพื่อนๆถือว่าไม่สิ้นเปลืองเลยเพราะว่าน้ำเราสูบขึ้นมาสต็อกไว้เนี่ย ถือว่าโอเคเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้ว ถือว่าเราอุ่นใจไปนะครับแล้วก็ได้ ความชื้น เปอร์เซ็นต์ความชื้นในอากาศที่ ดีเยี่ยมมากๆเลย นะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปดู ว่าเรามีการปรับปรุงระบบน้ำ อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงดินอย่างไรแล้วก็มีวิธีการ กระบวนการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้ก็ เรื่องความชื้นสัมผัสในอากาศเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำคัญนะครับสำคัญมากแล้วแต่วิธีการของในแต่ละแปลงว่าจะมีวิธีการแก้ไขหรือว่าเตรียมความพร้อมอย่างไรสำหรับทุเรียนที่โตแล้วอาจจะแขวนสายไมโครยาวโยง ไปตามต้นทุเรียนก็ได้แล้วก็ใส่หัวพ่นหมอก ที่เป็นหัวมินิอันนั้นก็ได้เหมือนกันอันนั้นสะดวกเลยประหยัดด้วยนะครับแต่ว่าของเราเป็นทุเรียนเล็กเราก็ เลยยอมเสียเวลาทำครั้งเดียว แล้วก็ใช้ได้ตลอดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ มีทั้งกล้วยแล้วก็มีหัวพ่นหมอกช่วยเพิ่มความชื้น สัมผัสในอากาศถือว่าโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้ติดตามกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ